ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ 7:50 นะคะ ไปถึงลำปางก็ประมาณ 9:30 ถึงแล้ว เจอกันเซ็นทรัลจ้ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ เราก็กำลังเดินทางไปเซ็นทรัลนะคะคือวันนี้พี่เกี๊ยกจะมีงานประมาณบ่าย 3:30นะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือไปหาพี่เกี๊ยกค่ะ ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ปี 62 4 ปี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานยูเรนัสคลินิก
คลินิกที่ตอบโจทย์ทางด้านความงามแล้วก็จะ
อยู่บนดีกว่าไม่ค่อยลงไป ตอนนี้เรากำลังเดินลงมานะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ดูท่าแล้ว กลัวเหงา นี่เราเจอพี่เกี๊ยกแล้วนะคะ นี่ มาอยู่หลังเวทีแล้ว เดี๋ยวจะไปหน้าเวทีละพี่เกี๊ยกบอกว่าอยู่รอหน้าเวทีก็ได้เพราะคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปรอหน้าเวทีตาม request ดีกว่า
เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบ หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับ
แขกจบถูก
เท่ากับจบ
หล่อมาก หล่อมาก
เอาเสื้อมาไม่พอ
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นมันเป็นสไตล์
เย้เจอพี่เกี๊ยกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาหาพี่เกี๊ยกกับ กุล
ครับผม สวัสดีครับ
เย้ขอบคุณค่ะ มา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 เข้าเฟรมกัน
ขอบคุณมากนะครับ มาหากัน
เย้ และภารกิจในการตามงานพี่เกี๊ยก1วันที่ลำปางนะคะ ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้มีคลิปด้วยน่ารัก วันนี้พี่เกี๊ยกมากับน้องกุลนะคะ ยังไงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ